ผู้ใดหลับอ่ะ ผู้ใดสิหลับอ่ะ
โอ้ กูไม่ได้จะมาไปกับนี่นึงแหม่กูเสียของแค่กูก็เอาเองตัวเนาะ กูไงกับนี่ก็ที่การล่าเขาเอาลงไปกูไปละ เสียงเย็นป่ะเนี่ยไอ้เจ๊เอ็ดไอ้เจ๊เอ็ดกินต้องกันน่ะ
เอาไปละ
เอาไปละทั้งสองตัวน่ะ
เอาไปแล้วได้หรอ
เอาตัวนี้ไปละ
ไปละไปละ
เป็นผู้เป็น
มาตรฐาน
เอาหยาไปเห็นงัว โอ้ย
ไปโรงเรียนขอไปนอนนั่นเลยเด้อ
เอาที่ไหน
เอาไว้ ปลา เอาอะไร
ไม่เอามาเลย
ฮะ
ไม่เอามาเลย
เอากัน
เอา
ลาบบ่เป็น
มันขายของนี่ต้องขายก่อนละ
อ่ะ
มันขายของ
ยายคิดถึง
ทำไมเนาะผู้สาวคำน้อย
เนี่ยเห็นไหมเขาบอกว่าเขาคิดถึง
ผู้สาวคำน้อยคิดหอดจะบอก
หอดแล้วเนาะ
คิดหอดจะบอกผู้สาวคำน้อย
อยากมาดิ ปลา
ผู้หอย
ปลา
ไห
ไหม
อยากกิน
ไม่กินไม่กินดีกว่า
จงมาไหนได้ล่ะ
จงมาไหนได้ล่ะ
เดี๋ยวกลับมาสิพาผู้บ่าวไปไหว้เด้อ
ผู้เบาเดี๋ยว
เบาฝรั่งบอก
บอกคนไทยล่ะ
ได้อยู่ประเทศไหน
อยู่สงขลา
สงขลา ลูกเคยใต้ลูกเคยคนใต้เอาบ่มันร้านเคย
เมื่อปลามันจะใส่กี่
ปลามาจะสั่ง
สั่งผู้ใดล่ะคือมันโตใหญ่ใช่ล่ะ
เอามาสั่งเฮานี่แล้วสั่งเจ้าของสั่งละแป้น
กินจนตายทั้งสี่ปลาน่ะ
เอามากันนี่นะ
ไม่หลายเลยล่ะ
กินเอา
ไม่ได้ละ
ไม่แล้วซื้ออะไรกิน
แรงมาแล้วเย็นละลงมา
ส่งอย่างเดียวกับมาแล้ว2 เดือนหนึ่ง
เดือนเดียวแล้ว
เออเดือนหนึ่งสิ้นพฤษภากับมาแล้ว
นั่นล่ะ เลิศเลิศแล้วมันไปใส่ไหนอีพุ่งสองตัวหรือว่ามาซอยมันคือมาซอย
ไปไหนไม่รู้
สองแบบนี้ก็เป็นดอก
ก็แม่ขอไปที่แม่นะ
ฮะ
พ่อแม่เราปล่อยเลยล่ะ
ว่านั่นล่ะ
อันคอยยุ่นี่ซอยลกแล้วจะเก็ตป่าเลย
แล้วมันเห็ด
บอกเลย
ถือถุงปลามันก็ยังเห็ดหนารังเกียจอยู่
อย่ามีหลานชายแต่มีหลานสาว
กวน ท่านเห็ดหนาเลยจะมาหนาจะมาเป็นแนวไหนถือถุงปลาไปกันเลย
แต่มันน่ะมันลุกใส่
เออเฮ็ดหยังแม่
คิดถึงบ้านนะอยากกลับบ้าน
เดี๋ยวก็ได้มาอีกเดือนเดียว
อยากกลับบ้านสุด
เจ้าก็ไปหามาอีก
มาบุญบั้งไฟเด้
แหละ
ที่ท่านเมื่อไหร่
แม่คือประแดก
ฮะ
เขาเอาปีนี้บอกไปเขามือไหน
เดี๋ยวไฟ
เพิ่นว่าช่วงกลางเดือนวันที่15 16มิถุนา
ผู้ชายไปบ่ทันแท้วะ ผู้ชายสิมา18
18ไหน
18มิถุนา
เอาก็พอดีตอนก็มาก่อนไง
ว่าเอิญอายมาหามซอย
ไหนเอามันมาคุยหน่อยมันมาคุยหน่อย
ว่านคุยกับแบงค์